สวัสดีและกาทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบล ดั้มซิ่งทางหน้ายูทูบและกะทางเพจครับ และผมใจหนุ่มผู้ต้อนคนบอกคนจาครับพี่น้อง ขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องครับ ได้รุ่นนี้แล้ว <laughs> โอ้ เบิ่งน้ำครับ น้ำแบบหลาย น้ำหลายแฮง อาจารย์ว่าสิข้ามบ่นี่ โอ้ อย่าว่าเถาะ เอาอีหลีบ่เดี๋ยวนี้ โอ้ โอ้ อาจารย์ <laughs> โอ้ อาจารย์คำครับ โอ้ เอาจริงตัวนี้ <laughs> โอ้ ทักทายพี่น้องครับ ว่าอาจารย์คำเพิ่นย่างข้ามห้วยครับ โอ้ ไปยืนอยู่ในน้ำแบบโดน เอากอไผ่มาฮองไว้ สิขึ้นได้บ่ ทางนี้ก็เละครับ โอ้ ของสั่นเลยบ่ ไปไสล่ะ ห้วยเด้เนี่ยอาจารย์ <laughs> โอ้ย ไปไส โอ้ เอาจริงแท้ แนมบ่เห็นครับ แนมบ่เห็นนะนี่ <laughs> เอา ทักทายพี่น้องครับ ลุ้นๆ เสียวๆ เนี่ย อาจารย์เอาจริง ว้า ลุยน้ำไปเลยงานนี้ ว้าย โอ้ ยี่ห้อนี้ลุยน้ำดีครับ เอา ซานี่ครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้ลุยน้ำดีขนาด <laughs> ซานี่ครับ เอามาวางไว้ข้างๆ ขุดใจกลางครับ โอ้ เอาวางไว้ข้างๆ ครับ นี่จกใส่ก่อน <laughs> อาจารย์คำครับ สายโหดด้วยกัน แต่ก่อนเคยอยู่กับผมครับ สำหรับอาจารย์คำเคยอยู่นำผมอยู่ 3 ปีนะครับ 3 ปีครับ ซานี่ 135 นะครับ คันเก่า รถเก่าผมนะครับ แต่ก่อน ตั้งแต่มื้อออกมื้อแรกพุ้นละ ก็จนฮอดเกือบเบิดงวดนะครับ ก็ทุกมื้อนี้ก็จน คันเก่าผมก็จน 6-7 ปีนะครับ โอ้ สายลุย ข้ามห้วยโดดน้ำลงมาเลย โอ้ โหดอีหลี <laughs> นั่นขอน ต้องให้เพิ่นเป็นคนมาขับหม่องนี้นะครับ เพราะว่าเพิ่นสิวางยาไว้หลายหม่อง จักเพิ่นขุดไว้หม่องใดแน่นะครับ ให้เพิ่นจำเอง เอาเบิ่ง ขึ้นได้บ่ แต่ว่าหม่องนี้โลมครับ นี่แหละหม่องวางขอนนี่โลม เป็นตะห้อย เอาใจซอย ลุ้นในการขึ้นนะครับ แต่ว่าแฮงซะเหลือเกินรถรุ่นนี้ โอ้ย เห็นน้ำไหลๆ จังซี่ โอ้ บ่กล้าดอกผม ย้านครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ธรรมดาครับ สำหรับอาจารย์คำ โอ้ ขึ้นมา ขึ้นมา เอาไว้สะกดครับ โอ้ เอา ขึ้นมา ขึ้นมา เอ้ย เอา ขึ้นแล้ว ขึ้นมาแล้ว โอ้ ข้ามสบายเลย อึบ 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 โอ้ ได้ลุ้น ได้ลุ้น เฮ้ย คือส่ายหัวเนาะ เบิ่งการกดก่อน อึบ อึบ กดซอย กดซอย ยังบ่ขึ้นครับ สงสัยสิดัน เอา ดัน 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 โอ้ <laughs> ดึงใส่ ดึงดินครับ แหม ข้ามห้วย ลอยน้ำข้ามไปเลย บ่ธรรมดาครับ เออ คือเละแท้อาจารย์ <laughs> หาแนวมาฮองก่อน ง่าไผ่ครับ โอ้ โอ้ โหด <laughs> โหดกว่านี้บ่มีอีกแล้ว ขึ้นได้สบายเลย ล้างตัวบัดนี้ โอ้ย อาบน้ำครับ ไปไหนล่ะ ไปนี่วะ เดี๋ยวกำลังหาทางไปครับ ขึ้นมาแล้วเรียบร้อยครับ เอา พุ้นละ กลับขึ้นไปจอดแคมป์นะครับ ค่ำแล้วนะพี่น้อง กลับขึ้นไปจอดแคมป์พุ้นละ หม่องเก่า หม่องเดิม อู้ แต่ว่าเละแฮง แต่ว่ายอมว่าได้การครับ ไปแล้ว เอ้า เรียบร้อยครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งในช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งครับ มาแต่งทางให้ผมไปด้วยนะ <laughs> อย่างดี เอา ฝากพี่น้องกดติดตามให้นำแน่นะครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดแชร์ กดไลค์คลิปให้นำเด้อนะครับ พอได้เป็นกำลังอกกำลังใจทีมงานนะครับ ดีขนาด มีปูเอ็นดินให้พร้อม <laughs> โอ้ย ย่างเด้อ สิย่างเลยไปดอก โอ้ย เอาต้นกล้วยมาให้อีก แบบดี พอแล้ว พอแล้ว อู้ ดีขนาด อ้ายไส้ก็ได้ <laughs> อาจารย์คำครับ โอ้ แต่งทางให้ย่างพร้อม เอ้า เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง โชคดีมีชัยเด้อนะครับ มีเงินใช้หลาย ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ